ทางปลอดภัยนะคะพี่แอน
ต้องก็
เดี๋ยวเจอกัน
อีก3 เดือนเจอกันเนาะ
อีก3 เดือนเจอกัน
ใช่เหรอ
โอ้โห
กันก็คงอีกไม่นาน
อีกครึ่งเดือนเจอกัน
คงอีกไม่เกินวันทั้งวันนี่แหละแกก็กลับแล้ว
เมื่อขุดหลุมเนี่ยเจ้า
เพราะว่าแกไม่มีอะไรทำแล้วที่บ้าน
แกเพิ่งเอาเม็ดมะขามจากค่อยจะไปเพาะปลูกอยู่
แกจะไปเพาะพันธุ์มะขามใช่ไหม
คอยดู
เมียก็ไล่หนีเราอยู่ไม่ทำอะไรเลยไม่ทำมา
เราแฝงเจ้าขึ้นเต็มหมด
เมียบอก
เอามืดหุ่นคันเลอร์ใส่มืด
กันหมด
บอก อ่ะไปนะคะ
โอ้ยมาแต่งงาน
ส่งทีมงานกลับจำปาดง
บ่ามือจะก่อนเดินทางปลอดภัยนะบ่ามืด
ไม่มีแล้วให้หย่อน
มืดเอานั้นไปยัง
เพื่ออะไรไม่ทำ
มาเอาแม่ นี่
ฮะ
อะไร
ไม่ใช่ว่างกลางนี่มาตามหลาย
ยังเหลืออยู่บ่ ฮะ
ก็ให้แล้วเฮ็ดเอาหน้า โอ้ยมันมีตำรวจหรอกไม่มีหรอกไม่มีเพื่อก็ดีนะ
ตำรวจจักก็บอกว่าชื่อไฟ
ใช่แล้วเขาเบิ่งคลิปเลย เพื่อมีใครคิดบัง
ยังไม่ได้ลง
เออ
ฉันก็เหมือนกัน
เดี๋ยวค่อยไปลง
ว่าเป็นยัง เอาไว้ลงอื่นซะ
มาไม่ได้เคยได้หลายคลิปนึง มาอีกเยอะ อีก2-3 โมงมันจะถ่ายคลิป
ป้าปานบอกว่าให้ลุงมาอีกสัก2-3 วันพาเก็บผักหวานแบบนี้
คุณใส่ทุเรียน ทุเรียนกำลังเป็นหมาก
โอ้เพิ่นเอาปุ๋ยมาเชื่อทุเรียนเพิ่นว่า
กำลังเป็นดอก
กำลังเป็น
ไม่ได้เป็นหมาก
ต้นแรกในกกอกมั้ง
เออกกอกมีของ
มีเล่าละเอียดเฮ้อเขาเห็นเว้า
นายช่างใหญ่นี่แหละ เป็นตัวอย่างว่าปลูกได้เนาะ
เนี่ยทุเรียนเนี่ยปลูกก็ได้กินปลูกเทิงผู้ก็ได้กินถูกว่ะ ขี้ดินเพื่อเขาหูจ้าว่าขี้ดินแถวผู้นะ
แล้วพี่จะเคยปลูกมาทุเรียน
เฮ้อ
ที่ดินไหนในประเทศไทยที่ปลูกทุเรียนเป็นลูกหมด
ค่อยปลูกมากี่ต้นนะสามต้นตายหมดแล้ว
เพราะไม่ขยันดูแลเนาะ
ไม่ได้ปลูกสักต้น ปลูกแต่ต้นมะเงาะ
อยู่ศรีสะเกษภูเขาไฟอะเนาะ
อืม
ปลูกเสร็จภูเขาไฟก็จะได้กินอ่ะ
อยู่นี่ก็ภูเหล็กไฟ
แต่ของเรายิ่งดังเนาะ
อันนี้ก็แถวแถวภูเหล็กไฟ
ทุเรียนภูเหล็กไฟ
เออทุเรียนภูเหล็กไฟดัง
อ่าทุเรียนภูเหล็กไฟ
แถวภูเหล็กไฟ
ดังมาก
โอ้โห
ดินภูเหล็กไฟ
อร่อยนะ
น่าจะแพงด้วยนะที่บ้านเรา
สงสัยลูกละประมูลแล้วแหละ ลูกแรก
ลูกแรกนี่ประมาณราคา1 ล้านบาท
โอ้ป่านนั้นก็สิหากินใบมัน
สตางค์ กีบ กีบ
นี่เนาะ
อ๋อมันก็บ่ค้างเลยที่บ่เออแต่มันไม่ขลัง
มันก็ไม่ขังนะเนาะเงินก็แลกทองมันจะได้ ไปเติบโตที่นู่น
แลก9 ล้าน 9 บาทก็พอ
9 ล้านเหรอ
นพเก้า
นพเก้าขอ9 บาทกันละกัน
แม่นโอ้ดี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 
เลิกงามยามดี ก็มาให้ท่านเปา9 บาท ไม่เอาเยอะ
ใส่ในนอกเย็น
เสื้ออยู่หันแลบปลาโนดปลาเพนว่าปลาดุกวะวะวะแล้วปลาดุก
ย้อน
อ้าวส่งแขกก็ได้เฮ้ย เด็กเจ้าส่งแขกแล้ว
ห้างเฮายังเดียว
จะมาเห่า
ส่งแขก
เล่นไปนั่ง
คุณนะ
เห่าแล้ว
ส่งแล้ว
ทางด้วยความปลอดภัย
ใช่
ลุงพันธุ์ก็เดินทางปลอดภัยเหมือนกัน
ครับ
กินแกงหน่อไม้ลุงพันธุ์จะ
ลืมแล้วเนาะ
เอากับมีภารกิจเนาะโอ้รายการเลยได้มา ทำงานร่วมกัน
อืม
ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีได้หมด
อืม
2 วันมาครั้ง
ได้มาขุดทองเนาะ
โอ้ยหายห่วงเลย
เออเป็นตาด้วยนะ
เที่ยว
งวดนี้ก็รวยกันทั่วหน้า
ต้นอันนี้เขาก็อันนั้นนะ
ไปมามาเร็วๆไปลุกลุกลุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เอารถ
เออไปแล้วมันมี Wi-Fi บ่
เสือนั่งทางนี้บ่
มันไม่มี Wi-Fi
เสือมากับลุงใช่ไหม
Wi-Fi ก็ต้องสามแยกอะจอดที่สามแยก
ขนาดกลางคืนยังใบสวยเลยเนาะ
อืม
สีแบบ
งามยิ่งยิ่งขึ้นกลางคืนพอมันสะท้อนแสง
เจอไฟใช่เจอไฟสวย
งามมากเด้อนี่เด้อ
เจอแสงอาทิตย์ก็สวยเจอไฟก็สีสวยคุณผู้ชมเป็นเขียวอมทอง
เห็นไหมคะปลูกในเมืองเวลาส่องไฟเหลืองอลามเลย
เห็นแล้วที่แม่บอกร้านกาแฟตรงทางไปบ้านม่วง
ต้นเล็กๆอยู่
บ้านม่วงก็มี
สวยสวยมีเป็นร้านกาแฟเล็ก
แปลกที่สุดคืออะไรใบไม้ปกติมันจะเขียว
ๆต้นนี้เป็น ไม้มงคลนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเปล่าแล้ว ไปแล้วน้ำไปแก้วเดียว
กินมะม่วงเยอะ
มามามาออกมา
ไปไม่อ้วน
ออกมา
อ๋อ อันนี้คือเคล็ดเอาเคล็ดนะคะ
เคล็ดนะถือเคล็ด
จะมาเรียกว่า10ได้เลย
ครับวันนี้ ก็มาถือเคล็ดเลิกยามนะวันนี้วันพฤหัสบดีนะเป็นวันครูเนาะ
วันดี
เป็นวันดีนะครับ ก็มา เอาต้นทองนพคุณหรือต้นสแมัปทองนะครับ3 ต้น วันนี้ถือเคล็ดนะครับ ต้นละ100 บาทนะครับนะ เอาต้นทองไปปลูกที่ลานหลวงพ่อปู่นะครับนะ ก็
เอาต้นละ
ให้เงิน
ท่อนสามท่อนสาม
อ๋อ
99 ต้นละ 99
โอ้
ต้นบาทหนึ่ง299
โอ้
สาธุสาธุ
ไม่ได้บอกเลขได้พี่น้องเลย
99
พรุ่งนี้เที่ยวลาวก็
โอ้ต้นละ 99 โอ้
เป็นสิริมงคล
เป็นการถือเคล็ดนะครับถือเคล็ดนะเราต้นทองไปปลูกต้นไม้จากที่นี่ไปปลูกที่นู่นนะครับ
ตกโต
ให้เขาไปเติบโตที่นู่น
สวยงาม ร่มเย็น
เดี๋ยว FC มาก็จะได้เห็นนะครับนะลูกหลานก็จะได้แจ้งว่าต้นไม้3 ต้นนี้เอามาจากที่ไหน นะตีกอกับจำปาดง นะเป็นบ้านพี่เมืองน้องนะครับ
มาจากพิษณุโลก
ครับ เป็นของ FC จากพิษณุโลกของแม่น้องน้อยมีชัยโยโอ้เห็นไหมสายบุญอีกแล้วนะครับ ก็ที่ลานหลวงพ่อปู่ก็มีต้นไม้ที่เป็นของแม่นกน้อยนะครับเป็นรูป หัวใจกับ บริวารองค์ปู่ทางเข้าแล้วก็เฟื่องฟ้าที่เป็นดอกบัวใช่ไหมป้าแตนใช่ไหม ผ่านทางเมเดมาดิ
ใช่
50,000อ่ะใช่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  ก็ผ่านทางเมเดมา
รูปหัวใจแล้วก็พวกไอ้ดอกเฟื่องฟ้าที่เป็นซุ้ม
เฟื่องฟ้าที่เป็นซุ้ม
เป็นวงกลม
ที่รอบที่
แล้วก็
เหมือนดอกเห็ดอะ
ด้วยเนาะ
ใช่พญานาคคู่หนึ่งที่อยู่ด้านหน้า
งาชงงาช้างนั่นแหละ
ถูกงาช้างด้วยที่เป็นชาดัดไปวันนี้ขอบคุณไทยบ้านนอกเด้อนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
เดินทางมาจาก
ไปไปไป
ครับเดินทางมาจากค่ายทหารเป็นไงครับ
ครับ
ทิ้งลูกทิ้งเมียมาอีกแล้ว
พอดีผมมาจากนครพนม
อ๋อเรื่องขน
พอดีไปหาพี่ชาย
เรื่องขนย้ายเรื่องทำลายไว้ใจเรา
โหหายห่วง
ได้ยินข่าวมาทันที
เรื่องย้ายนี่มาตรฐาน เรื่องย้ายเรื่องยกตัดแต่งกอกตัดแต่งกิ่ง
อืม
ตัดออกทีละกิ่งสองกิ่ง
ไม่ต้องบอกเรา
ไปดูทุเรียนเป็นตัวอย่างนะครับ <laughs> ง่ายแล้วง่ายอีกครับก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยครับ
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะลุง
ขอบคุณ
ค่ะ
สาวปานนะครับที่ช่วยกันฝากขอบคุณพ่อพี่ด้วย
ค่ะ
มีโอกาสค่อยเจอกัน
รับให้ยังให้ค่าเสียมเขายัง
เสียมอะไร
งัดเสียมมางัด
เออ
เสียมงัด
ให้ช้างแล้วไง โอ้
ช้างพอ
เออ พอแล้ว
พอแล้ว
ค่ะช่วยด้วยใจนั่นแหละ
สี่ทุ่มเนาะเสือตอนนี้ทุ่มครึ่งละ2 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มครึ่งประมาณ4
เอากลับด้วยไหม
ทุ่มประมาณนี้
เอากลับด้วยไหม
กลับครับ
เออทิ้ง
กลับไม่กลับเหรอ
ทิ้งเสือไว้ที่นี่
กลับไหมอะพรุ่งนี้เสือพรุ่งนี้บอกเขาดูเสือพรุ่งนี้เสือจะขึ้นบ้านใหม่
โอ้
6 โมงกว่ามี
อ่า
พิธีเล็กๆสำหรับเสือเขา
โอ้นึกว่า
บ้านใหม่
หนังกลางแปลงอาชีพวนให้ทางนะ
ก็
อ๋อ
ฝากดูคลิปด้วยนะครับฝากดูคลิปด้วย
ค่ะ
แล้วก็เชิญลุงกับป้าด้วย
อ๋อ
เข้าไปอยู่
บ้าน
โอ้
มีแต่คนเขาย้ายออกนี่ย้ายเข้า
เราไม่เหมือนใคร
ขนาดไทยบ้านนอกนะ
ดีแล้ว
ไล่แล้วไล่อีกไม่หนี
เออ
พอไทยบ้านนอกหนีปุ๊บนี่เข้ามาเฉยเลย
โอ้แสดงว่ามันมีอะไรเป็นในอยู่
เออ
เราไทยมันนอกไปนี่เอง
เออดีแล้ว
ดีแล้วดีแล้วขอแสดงความ
ดีแล้วท่านรู้ตัวหรือเปล่าเขา
ว่า
เขาไม่ค่อยชอบที่หน้าท่านตั้งนานแล้ว
โอ้ครับผมก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเออ
ทีเดียวกัน
หอมหอมหอมเลยหอมเลย
เอาข้างไหนก็หอมเลย
เค็มแล้ว
อ่ะโอเคเดินทางปลอดภัยกันค่ะโอ้
อ่ะ
ใส่กระเป๋าเสื้อไว้ใส่เงินมงคลเงินมงคล
ค่าน้ำมันค่าน้ำมัน
นี่ทอง
เฮ้ย
เลย
ให้ค่าน้ำมันแกหน่อยแกอุตส่าห์วิ่งมา
โอ้ยไม่เป็นไรขอบคุณมากโอ้ยนี่ก็เป็นบุญแล้วนี่ได้มาเอาไปปลูกของปู่เนี่ยพลังศรัทธาแล้ว
ค่าน้ำมันให้แกหน่อย
บ่เป็นหยัง
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ลุงป้านะคะ เดินทางปลอดภัยเนาะลุงปันเดินทางปลอดภัยนะคะ
มื้ออื่นก็จังนั่นขอให้มีโชคมีชัยแล้วก็เจริญรุ่งเรืองตลอดไป
เช่นกันนะคะ ขึ้นบ้านใหม่เนาะก็ขอให้เฮงๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีสุขค่ะ
ก็
นับแล้วนับแล้ว
ต้องขอขอบคุณทาง